ค่ะ เรามารู้จักใบไม้กันนะคะเด็กๆ ใบไม้คืออะไร ใบไม้คือส่วนประกอบหนึ่งของต้นไม้ ซึ่งใบไม้แต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ส่วนประกอบของใบไม้นะคะ ก็จะมีปลายใบ ขอบใบ เส้นกลางใบ และก้านใบนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆมารู้จักรูปร่างลักษณะของใบไม้กันนะคะ รูปร่างลักษณะของใบไม้ ใบไม้บางชนิดมีรูปร่างคล้ายหรือเหมือนกับรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ มีรูปร่างลักษณะดังนี้ เด็กๆไปรู้จักและเรียนรู้กันได้เลยค่ะ รูปกลม รูปรี รูปเรียวยาว และรูปหัวใจนะคะเด็กๆ นอกจากเรายังสามารถจำแนกใบไม้ตามรูปร่างลักษณะแล้วนะคะ เรายังสามารถจำแนกใบไม้โดยการสังเกตจากขอบใบของใบไม้นะคะ ที่มีลักษณะแตกต่างกันดังนี้นะคะเด็กๆ ขอบเรียว ขอบหยัก ขอบเว้าเป็นแฉก และขอบสุดท้ายได้แก่ขอบเป็นคลื่นนะคะ ประโยชน์ของใบไม้นะคะ 1. สามารถทำอาหารได้นะคะ เช่น ไข่เจียวชะอมนะคะเด็กๆ 2. เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่น รังมดแดงนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามดแดงนำใบไม้มาห่อเป็นรังนะคะ 3. เป็นปุ๋ยหมักนะคะ 4. เป็นกระทงใส่อาหารนะคะเด็กๆ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย